ครับสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เราได้พบกันอีกอีกครั้งนะครับในเช้าวันใหม่นะครับในพระพรยามเช้าวันนี้เราจะมาศึกษาพระวจนะของพระเจ้าด้วยกันในพระธรรมยอห์นบทที่หกข้อที่สามสิบห้าจนถึงข้อที่สี่สิบนะครับ
พระเยซูตรัสกับเขาว่า เราเป็นอาหารแห่งชีวิต ผู้ที่มาหาเรา จะไม่หิวอีก และผู้ที่เชื่อในเราจะไม่กระหายอีกเลย แต่เราได้บอกท่านทั้งหลายแล้วว่า ท่านได้เห็นเราแล้ว แต่ก็ไม่เชื่อ สารพัดที่พระบิดาทรงประทานแก่เราจะมาสู่เรา และผู้ที่มาหาเรา เราก็จะไม่ทิ้งเขาเลย เพราะว่า เราได้ลงมาจากสวรรค์ ไม่ใช่เพื่อกระทำตามความประสงค์ของเราเอง แต่เพื่อกระทำตามพระประสงค์ของพระองค์ผู้ทรงใช้เรามา และพระประสงค์ของพระบิดาผู้ทรงใช้เรามานั้น ก็คือให้เรารักษาบรรดาผู้ที่พระองค์ได้ทรงมอบไว้กับเรา มิให้หายไปสักคนเดียว แต่ให้ฟื้นขึ้นมาในวันที่สุด เพราะนี่แหละเป็นพระประสงค์ของผู้ที่ทรงใช้เรามานั้น ที่จะให้ทุกคนที่เห็นพระบุตรและเชื่อในพระบุตรได้มีชีวิตนิรันดร์ และเราจะให้ผู้นั้นฟื้นขึ้นมาในวันสุดท้าย
ครับก็ในพระวจนะของพระเจ้าใน ตอนนี้ผมได้ตั้งชื่อตามบริบทตรงนี้นะครับพระเยซูเป็นอาหารแห่งชีวิตแต่ผมเพิ่มคำว่า นิรันดร์ชีวิตนิรันดร์เข้าไปนะครับพระเยซูเป็นอาหารแห่งชีวิตนิรันดร์นะครับในตอนนี้ก็ได้พูดถึงเกี่ยวกับเรื่องอาหารในบริบทตอนก่อนนั้นก็คือคนตามพระเยซูคริสต์นะครับตามหาพระเยซูคริสต์พระเยซูคริสต์ก็บอกว่าท่านตามหาเราเพราะว่าท่านได้กินขนมปังนะตามหาพระเยซูเพื่อจะได้มีอาหารกินนะครับ และพระเยซูก็ได้บอกจริงๆแล้วพระเยซูเป็นอาหารที่ที่กินแล้วก็จะไม่หิวนะครับ ในข้อสามสิบสี่พวกเขาก็เลยบอกว่าพวกเขาทูลพระองค์ว่าท่านเจ้าข้าขอโปรดให้อาหารนั้นแก่เราตลอดไปเถิดเพื่อว่าจะไม่ต้องหิวนะครับเพราะฉะนั้นก็คือคนเราเวลามีชีวิตอยู่ก็แสวงหาอาหารใช่ไหมครับเพื่อจะได้กินอิ่มนอนหลับแล้วคราวนี้เราจริงๆเราลำบากเพราะว่าเราต้องหาอาหารเนี่ย คือตำข้าวสารกรอกหม้อคนสมัยก่อนนะครับมีอาหารมีข้าวนิดหน่อยก็ตำแล้วก็ใส่ตำเสร็จก็ไปใส่อันนี้พูดถึงกับคนคนขี้เกียจหรืออะไรก็ตามแต่นะครับแต่จริงๆแล้วเขาไม่ได้มีเสบียงเพราะนั้นก็คือมันมีคำที่บอกว่าหาเช้ากินค่ำนะก็คือหมายความว่าคือต้องมีอาหารเพื่อจะมีชีวิตอยู่ถ้าไม่มีอาหารก็ไม่มีชีวิตอยู่เพราะฉะนั้นอาหารก็มีความจำเป็นเพราะฉะนั้นไม่ผิดนะเมื่อคนกลุ่มนี้เขาแสวงหาพระเยซูเพราะว่าได้กินขนมปังโอ้มันก็ดีไงหาพระเยซูแล้วก็ได้สิ่งที่จำเป็นในชีวิตก็คือการกินอาหาร แต่พระเยซูว่ามันมีอาหารที่ที่มีมีความหมายและมีอาหารที่มีคุณค่ากว่านั้นอีกนะในข้อที่ยี่สิบ สามสิบห้าที่เราได้ฟังไปพระเยซูตรัสกับพวกเขาว่าเราเป็นอาหารแห่งชีวิตคนที่มาหาเราจะไม่หิวและคนที่วางใจในเราจะไม่ กระหายอีกเลยนะครับ พระเยซูเป็นอาหารแห่งชีวิตนะครับหมายถึงอาหารที่ทำให้มีชีวิต พระเยซูเป็นอาหารที่มนุษย์จำเป็นต้องมีแท้ที่จริงเรากำลังมีความรู้สึกว่าโอ้ถ้าเราได้กินข้าวทุกมื้อ มีอาหารทุกมื้อนะครับเราทุ่มเทให้กับ ชีวิตของเรานะครับเก็บเงินไว้เพื่อวันหนึ่งเราจะมีอาหารเวลาเกิดโรคพิบัติภัยพิบัติใช่ไหมครับไปร้านค้าไปอะไรเราไปกักตุนอาหารไว้เพราะถ้าเรามีอาหารเราจะมีชีวิตอยู่ แท้ที่จริงพระเยซูจึงบอกว่าเราเป็นอาหารแห่งชีวิตนิรันดร์ พระเยซูมองไปไกลกว่านั้นที่จริงแล้วเนี่ยเราทั้งหลายทุ่มเทกับการหาอาหารที่ทำให้ร่างกายเรามีชีวิตแต่พระเยซูกำลังให้สาระสำคัญว่าแท้ที่จริงแล้ววันหนึ่งร่างกายของเราก็ได้เสื่อมสูญไปวันหนึ่งก็มันจะถูกทำลายไปด้วยความตายนะครับพระเยซูบอกว่าเราเป็นอาหารแห่งชีวิตคนที่มาหาเราจะไม่หิวและคนที่วางใจในเราจะไม่กระหายอีกเลย คือหมายถึงว่าเมื่อเราได้มาหาพระเยซูคริสต์เราจะพบกับชีวิตนิรันดร์ ก็คือการวางใจในพระเยซูคริสต์จะทำให้เราได้มีชีวิตตลอดไป คนที่ตายแล้วอ่าคนที่ตายคนที่ไม่มีอาหารเนี่ยก็คือวันหนึ่งเขาจะตาย หิวแล้วก็สิ้นชีวิตไป แต่เมื่อพบพระเยซูคริสต์แล้วนะครับเราก็จะไม่กระหายและในข้อที่ สี่สิบบอกว่าและนี่แหละเป็นพระประสงค์ของพระบิดาของเราที่ให้ทุกคนที่เห็นพระบุตรและวางใจในพระองค์มีชีวิตนิรันดร์ก็คือการที่เราวางใจในพระเยซูคริสต์จะมีชีวิตนิรันดร์ และเราเองจะให้คนนั้นเป็นขึ้นมาในวันสุดท้ายก็คือไม่ตาย พี่น้องครับเราทั้งหลายแสวงหาอาหารในโลกนี้เราทุ่มเทให้อย่างมหาศาลเลยนะครับเพื่อจะทำให้เรามีชีวิตอยู่ ไม่อยากอดอยากไม่อยากหิวโหยและไม่อยากจะสิ้นชีวิตเพราะการขาดอาหาร นั่นเป็นสิ่งที่เราควรทำนั่นเป็นสิ่งที่เราควรคิดนั่นเป็นสิ่งที่เราใส่ใจพระคัมภีร์ได้พูดถึงนะครับท่าทีในการทำงานของเราที่เราต้องทุ่มเทเราต้องเป็นคนขยันเพื่อจะมีสิ่งที่มาช่วยให้เราได้มีชีวิตอยู่ แต่หลายครั้งเราละเลยอาหารฝ่ายวิญญาณ เราละเลยการวางใจในพระเยซูคริสต์เราละเลยการมาหาพระเยซูคริสต์ เราไม่ได้เห็นว่าอาหารฝ่ายวิญญาณเป็นสิ่งที่สำคัญ พี่น้องครับการที่เราได้มีโอกาสได้พบพระเยซูคริสต์การที่เราได้มีชีวิตที่วางใจในพระเยซูคริสต์การที่เราได้มีชีวิตที่ใกล้พระเยซูคริสต์ มันจะทำให้เราได้มีชีวิตในการเดินไปกับพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นอาหารแห่งชีวิตของเรา ในวันนี้ผมอยากจะหนุนใจพี่น้องสั้นๆว่า ในช่วงที่ผ่านมา เราอาจจะเป็นคนที่ทุ่มเทให้กับการ กินอาหาร เราอาจจะเป็นคนหนึ่งไหมนะครับมีบางท่านนะครับที่เป็นคนหนึ่งว่าโอ้โหอาหารที่นี่อร่อยนะ เราต้องชิม บางทีไม่มีคนพาไปนะครับเราใช้ จี พี เอส พาเราไปเราเราก็มีโอกาสเดินทางไปจังหวัดนู้นไปจังหวัดนี้ถ้าไปจังหวัดนี้เราก็คงจะมีโอกาสได้ชิมอาหารที่นี่โอ้โหเราได้มีโอกาสชิมอาหารที่มันขึ้นมันขึ้นชื่อของแต่ละจังหวัดโอ้แล้วเราก็มีความสุข เราคือมีความสุขมากที่เราได้มีโอกาสได้กินอาหารฝ่ายร่างกายโอ้โหเรารู้สึกมันตื่นเต้นแล้วเราก็ต้องทำงานกลับมาทำงานเก็บเงินไว้เพื่อวันหนึ่งเราจะมีโอกาสได้ไปกินอาหารแบบนั้นอีกโหมันเป็นความสุขที่สุดยอดมาก พระเยซูว่าอาหารแบบนั้นน่ะกินแล้วแล้วเราก็ตาย แต่การที่เรามาหาพระเยซูคริสต์ พระเยซูคริสต์เป็นอาหารแห่งชีวิตของเรา พี่น้องครับตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ หรือเจ็ดสิบหรือสามสิบ วันหนึ่งเราก็จะตายแม้ว่าเราจะกินอาหารที่แพงที่อร่อยเป็นอาหารที่มีชื่อในแต่ละจังหวัดก็ตามแต่เราก็จะตายในวันหนึ่ง ในวันนี้ เรามาฉุกคิดด้วยกันไหมครับว่าเมื่อพระเยซูคริสต์ทรงเป็นอาหารแห่งชีวิตของเราเราใช้ชีวิตในความสัมพันธ์กับพระองค์ใกล้ชิดกับพระองค์มากยิ่งขึ้นไหม เราเคยพยายามที่จะได้ฟังคำสอนของพระองค์เราเคยพยายามที่จะตื่นนอนมาแต่เช้าเพื่อจะอ่านพระคัมภีร์ไหม เราเคยพยายามที่จะท่องคำถ้อยคำของพระองค์ เพื่อเราจะมีชีวิตฝ่ายวิญญาณที่ใกล้ชิดกับพระองค์ไหม ขอให้เราตั้งใจของเรานะครับที่จะปรับเปลี่ยนทัศนคติและความเข้าใจว่าเมื่อพระเยซูเป็นอาหารเป็นสิ่งที่ทำให้เราได้มีชีวิตนิรันดร์เราควรจะสนใจ โน้มจากอาหารที่เราชื่นชอบในฝ่ายร่างกายสละเวลาสละความคิดสละงบประมาณของเราเพื่อมาจดจ่อกับพระเยซูคริสต์ทำให้เราได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดพระเยซูคริสต์มากยิ่งขึ้นไหม เพื่อเราจะมีความสัมพันธ์กับพระองค์เพื่อเราจะไม่ออกจากทางของพระองค์ในวันสุดท้ายของชีวิตของเรา นะครับพี่น้องเราอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าด้วยกันนะครับข้าแต่พระเจ้าข้าพระองค์ขอขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระองค์ในเช้าวันนี้ ที่ได้พูดถึงพระเยซูคริสต์ทรงเป็นอาหารแห่งชีวิตนิรันดร์ เมื่อข้าพระองค์ได้มาหาพระองค์เมื่อข้าพระองค์ได้วางใจในพระองค์แล้วข้าพระองค์ก็จะไม่ตายข้าพระองค์ทั้งหลายจะมีชีวิตอยู่ข้าแต่พระเจ้าขอขอบพระคุณพระองค์ขอพระองค์ทรงโปรดเปิดตาใจของข้าพระองค์ทั้งหลายที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะเข้าใจถึงสาระสำคัญของชีวิต ข้าพระองค์ไม่ได้อยู่ในโลกนี้เพื่อจะมีอาหารที่ ลิ้นของข้าพระองค์ชื่นชอบ แล้วก็เป็นการที่เราทุ่มทุกอย่างให้กับอาหารที่เราต้องกิน แต่ขอบคุณพระเจ้าขอให้เราได้เรียนรู้จากการที่เราจะใช้งบประมาณ ใช้เวลาใช้ความพยายาม ใช้ความอดทน เพื่อเราจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดพระองค์ ได้สัมพันธ์กับพระองค์ เพราะพระองค์ทรงเป็นอาหารแห่งชีวิตของเราทั้งหลาย เป็นอาหารที่ทำให้เราได้มีชีวิตนิรันดร์ มีชีวิตที่มีความสัมพันธ์กับพระองค์ตลอดไป ข้าพระองค์ขอมอบชีวิตของข้าพระองค์ทั้งหลายไว้กับพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน พี่น้องครับ ในรายการพระพรยามเช้านะครับ ก็อยากจะหนุนใจให้พี่น้องได้ กด ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพื่อพี่น้องจะไม่ได้พลาดจากพระพรหรือว่าขาดจาก ข่าวสารของคริสตจักรนะครับ เพราะนั้นก็หรือว่าพี่น้องอาจจะเชิญชวนบางท่านที่เราจะมาร่วมรับฟังพระพรยามเช้าด้วยกัน เพื่อเราทุกคนจะรับพระพรแล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะครับ ครับขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะครับ